เอาของฟรีที่ได้มาถวายพระผิดไหมมึงไม่ช่างถามจริงสัญหาจริงเอาของฟรี เหมือนคาว่าไปได้รับของฟรีมาแล้วก็เอามาไว้แก่เราของฟรีแก่เราของเราแล้วก็ไปถวายพระบาปไหมมันจะไปผิดยังไงของของฟรีได้แก่เราก็เป็นของเราแล้วเราจะทํายังไงกับมันก็เรื่องของเราเป็นสิทธิของเราจะไปให้พระให้ผีให้ใครก็เรื่องของเราไม่ไไปบาปอะไรผิดถูกมันอยู่ที่ตรงไหนล่ะสาระมันคือการให้มึงให้ด้วยใจแบบไหนมึงให้ด้วยความตลกขบขันหรือเปล่าเ่ของฟรีให้พระให้พระอ่าอย่างนี้มันก็นาคิดใช่ป่ะแต่ถ้ามึงให้บอกพี่เนี่ยฉันได้รับอันนี้มานั่งฟรีๆว่ะเอออาหารมาฟรีสิ่งนู้นสิ ประโยชน์แก่ฉันนะแต่ว่าน่าจะมีประโยชน์แก่พระมากกว่าพระว่ายท่านมันจะไปผิดอะไรใช่ป่ะมันต้องแบ่งช่วงพิจารณาให้มันโยนิโสมรสิการต้องแยบคลายกับมันหน่อยให้พระฟรีๆติดตลกไม่ต้องพระหรอกใครก็ได้มึงให้ติดตลกยังไงมันก็ตลกยังไงก็ขบขันเจอหน้ามันคือขบขันแต่ถ้าให้ด้วยจิตเมตตาจิตกาลุนจิตกาลุนามันจะไปแปลกอะไรแล้วแล้วถ้าเราแบบไปใส่บาตรพระหนึ่งชุดเล็กๆตอนกลับจากวัยคนเป็นกระสอบมึงว่าแม่กลัวมึงว่าแม่กลัว ทำไมทำไมนะก็แม่กูไปใส่บาตรที่วัดแล้วพระมีองค์เดียวแล้วคนก็ไปใส่บาตรที่วัดแล้วพอพระท่านรับบาตรเสร็จท่านสวดเรเสร็จปุ๊บท่านบอกอาโยมมาเอาไปคนละถุงคนละถุงคนละถุงวันนั้นแม่กูไปมีอยู่คนสองคนมั้งแล้วพระท่านกินมีปริมาณจํากัดกระเพาะท่านก็แค่นี้แม่กูก็หยิบม,มาหลายถุงแล้วมันทาไมก็พระท่านให้แม่กูก็หยิบม,มาแล้วมาให้กับใครก็พวกมึงทั้งนั้นนะแล้วมันจะผิดจะบาปตรงไหนก็พระให้มาแล้วแม่กูเนี่ยทำบุญนะมึงก็จะหาบาปให้แม่กูจนได้ ทางจริงๆเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้จิตใจเรา <c oughs> เป็นยังไงเบิกบานไหมรู้สึกตลกรู้สึกว่ามันโพสิทีฟนะอันนี้บุญนะใช่ป่ะเออมองให้เป็นบุญมันก็บุญมองให้เป็นบามปมันก็บาปแ,แต่พระท่านให้แล้วนะหลวงพ่อท่านให้มาแล้วแม่กูก็ก็เอากา็เข้าปากเข้าท้องพวกมึงทั้งนั้นบาปพี่อะไรล่ะอัวออกมาสิมึงวัวออกมาเสิ